สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้ง Driver ของ XPPen กัน โดยวิธีการติดตั้งนี้สามารถทำตามได้กับทุกๆ อุปกรณ์ของ XPPen เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง อันดับแรกให้เราไปในเบราว์เซอร์ที่เราใช้กันเป็นประจำ เรามาที่ช่องค้นหา ค้นหาคำว่า XPPen เมื่อเรากดค้นหาได้แล้ว เลื่อนลงมาจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.xp-pen.com กดเข้ามาจะมีเมนูทางด้านซ้ายมือ เรามาที่หัวข้อที่ชื่อว่า Drivers Download เมื่อเราเข้ามาแล้วจะมี Product ของ XPPen อยู่หลากหลายรุ่น สามารถดูรุ่นของตัวเองได้จากข้างกล่อง สามารถกด search ได้จากตรงนี้ว่าเป็นรุ่น Artist หรือรุ่น Deco ในที่นี้เราจะมาติดตั้งรุ่นของ Artist 24 Pro กัน ในที่นี้เราจะติดตั้งบนระบบของ Windows นะครับ บน Windows ก็จะมีอยู่ 2 เวอร์ชันคือเวอร์ชัน3.2 และเวอร์ชัน1.6 แนะนำให้ติดตั้งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน1.6 ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าบางโปรแกรมอาจจะไม่ support เมื่อเรากดเลือกได้ละมาที่ปุ่มดาวน์โหลด สามารถกดดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลย ระหว่างนี้เราก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราสามารถกดเปิดไฟล์จากไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้เลย หรือเราสามารถกดไปที่แสดงในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดได้เลย ในที่นี้เราจะกดจากตรงนี้ เมื่อเรากดมาแล้วให้เรากดดับเบิลคลิกไปที่ XPPen -3.2 นะครับ เป็นตัวติดตั้งของเรา เมื่อเรากดติดตั้งแล้วจะขึ้นตัวหน้าติดตั้ง Driver ให้เรามาติ๊กถูก กดไปที่ปุ่ม install ระหว่างนี้ก็รอจนโปรแกรมติดตั้งจนเสร็จสมบูรณ์ หลังจากที่ Driver ได้ติดตั้งเป็นเสร็จสมบูรณ์แล้วสามารถกด Restart Now ได้เลย และเมื่อเปิดคอมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้จากใน Driver ได้เลยสำหรับการติดตั้ง Driver ของ XPPen ก็มีเพียงเท่านี้ สามารถนำไปติดตั้งได้กับทุกๆอุปกรณ์ของ XPPen ได้เลยครับ